ก๊อกก๊อกก๊อกท่านไหนคะรอฝนอยู่คะเตรียมนับถอยหลังอีก 3 วันเลยนะคะ ประเทศไทยนะคะ เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ภาคที่จะเกิดก่อนอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นภาคอีสานนั่นเองค่ะ อิทธิพลมวลอากาศเย็นนะคะกำลังปานกลางที่จะเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองค่ะ ลมกระโชกแรงนะคะ ฟ้าร้องฟ้าผ่า คาดว่าบริเวณภาคอีสานเนี่ยจะโดนก่อนในวันที่ 6 มีนาคมค่ะ หลังจากนั้นนะคะวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มีนาคมนะคะ ทุกภาคเนี่ยเตรียมรับมือพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่มีแผนหรือว่ามีแพลนที่จะทำเกษตรก็วางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมรับมือกับฝนฟ้าคะนองค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากได้คลิปพยากรณ์อากาศแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรโดยการคอมเมนต์นะคะบาย